ครับผม วิถีวัฒนธรรมนะ ความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์นะผม วันนี้นะ จะพามาชมนะผม เรียกว่าวิถีดนตรีพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวลัวะ ครับผม วิถีวัฒนธรรมนะ พามาชมนะว่ากลุ่มชาติพันธุ์นั้นมีความหลากหลายนะผม การซอดอยนะ กลุ่มพี่น้องไตดอยนะผม เพลงพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์เรียกปูล่างนะผม ครับผม สล่าห้าเมือง พาเลาะพาแอ่วนะ วิถีวัฒนธรรมพื้นบ้านกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่า มีความหลากหลายนะผม เป็นการขับร้องบทเพลงพื้นบ้านครับผม
Mong men plang nan In Won, yu ban Muk Ut na Ut ba Ut Yung Muk Ken, mong men ne ka so, ma sum ma lok hlan ut to, ut nang kưng nang gong, sum ut to na, yo ra lok sa, ret wơ ngep plang na ưn wa ngai, mong men ne ra ka so, sum ma mon ưn mon, ik ong nang plang, ik ong nang kưng nang đưk, ut to, yo na la king nam hong, achi mơn mơ, achi mon ưn mon, mong men, hen wa tik la, so plang hen na, hen dok sa, chot cho lok hlan le mong men. Mong men ne la ka so, achi mon ưn mon, achi mơn mơ mong men. Kho ik ong plang ai ut to la king nam hong a.
ครับผม เป็นภาษาท้องถิ่นของชาวบ้านเขาจริงๆ นะผม ภาษาลัวะ หรือว่าภาษาพี่น้องดอยนะ แต่ละกลุ่มนี่อาจจะฟังรู้เรื่อง หรือว่าบางกลุ่มอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะผม ต่อไปจะได้ฟังเขาซอนะผม บทเพลงพื้นบ้านของกลุ่มชาวลัวะพี่น้องดอย หรือว่าปูล่างนะผม ปะล่างก็ใช่นะผม วิถีดนตรีพื้นบ้านของเขานะ สล่าห้าเมืองพามาชมนะครับผม เขาจะเป็นซึงนะผม คล้ายๆ เสินของทางเชียงตุงนะ ผมเคยถ่ายทำเสินของทางไทยขืนนะ แต่นี่เป็นซึงเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าซอนะ ซอดอยนะผม ปกติจะมีผู้หญิงโต้ตอบด้วยนะ เวลาเขามีงานคล้ายๆ ขึ้นบ้านใหม่ ปิ๊กตุ๊บวชพระ เขาก็นิยมซอดอยเหมือนกัน ผมไปถ่ายทำที่เชียงตุงก็เข้ามามีการซอครับผม วิถีวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มีความหลากหลายนะฮะ
Soi ăn soi phak sang pi chang ko wang sang ơi nưn kap sao lo nga. Pai tam hôn 14 yang mo mi pai ka, pai tam hôn 15 yang mo mi pai chong. Pai tam hôn 11 sam tam yang mo mi ơi nưn pai chom chai so. Pi chak lin sao chi, cô man ơi son yam, pi chak lin sao tàu, cô man pun kin. Pi chak lin sam hang nang mai ni sa ri chai ơi nưn ni ken men chai pi soi an soi pak nưn. Pi cha tôi na nang ơi nưn ni pen sao me ơi.
ครับผม ครับผม วิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์นะ ดนตรีมีความหลากหลายนะผม วันนี้ผมนำเสนอเกี่ยวกับดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าชาวลัวะนะผม ลัวะหรือว่าถ้าเรียกท้องถิ่นก็พี่น้องดอยนะ แล้วก็ทางอีกอย่างจะเรียกปูล่าง ปูล่างก็ได้นะผม กลุ่มชาติพันธุ์เผ่าลัวะนี่ก็ทางเชียงรายก็อาศัยอยู่เยอะนะครับผม แม่สาย เชียงราย แล้วก็แถบเชียงตุงนะ แล้วก็จริงๆก็จะอยู่แถบ เรียกว่าเมืองสามต้าวนะผม แล้วก็เขตผาเลิน เมืองสิบสองปันนา ผมก็เคยไปนะผม เยี่ยมที่เขาอยู่นะ แต่ว่าดอยแต่ละดอยนี่ก็ไม่เหมือนกันผม ระบบ หรือว่าการเสินการซออาจจะแตกต่างกันนะ ก็วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ครับผม วันนี้พามาชมนะผม
คำเอ้ย วันนี้เนาะคืนนี้ วันนี้เนาะคืนงาม วันติดวันปองฟ้า วันจางยางสลาปองเมือง พี่น้องเอ้ย พี่น้องทั้งจุมนี้เอ้ย ยามเฮาจุมกันมุนยามนี้ มุนยามใน มุนยามในแลใน มุนยามในแล มุนลำแก้วยอดชูตั้งหัวใจแค้นเกย